ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ เราเรายืนอยู่ข้างหลัง พระบรมรูปรัชกาลที่ห้า เราก็ซาบซึ้งในพระบรมบารมีของพระองค์ท่าน ซึ่งท่านได้ทรงเลิกทาสไปแล้ว ประชาชนที่เป็นทาสอยู่สมัยนั้น ต่างมีความ ปิติยินดี ที่ได้เป็น ตัวของตัวเอง ได้มีโอกาสได้เป็นไทย ถูกปลดแอกจากความเป็นทาส สมัยรัชกาลที่ห้าท่านนั้นต้องปลดแอกความเป็นทาสมาเลย แต่นี่เวลาเปลี่ยนไปยาวนาน มาถึงปัจจุบัน ปรากฏว่าพี่น้องทั้งหลาย คนที่ อยู่ปัจจุบันนี้ กลับมองประชาชนภายในประเทศ ว่าเป็นทาส ไม่ยอมปลดปล่อยให้ประชาชนเป็นไทย เอากฎหมายเข้ามาควบคุมเอากฎหมายเข้ามาดำเนินการ ต่างๆนานา หลายครั้งหลายหน และวันนี้ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ด้วยความเคารพครับว่า วันเวลาแห่งการ อดทน วันเวลาที่เรารอคอย ว่าเมื่อไรจะได้ประชาธิปไตยแต่รอแต่รอแล้วรอเล่า เราไม่เคยได้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์สักครั้งเดียว มันเป็นเพราะอะไรนะครับพี่น้องทั้งหลาย ก็เพราะว่ามีกลุ่มพวกอำมาตย์นี่แหละ ยังมองเห็นว่าประชาชนยังเป็นทาสเป็นทาสแม้กระทั่งในระบอบประชาธิปไตยมันยังมองเราเป็นทาสเลยพี่น้อง มันมีที่ไหนล่ะพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องดูสิครับ ไม่เคยเจอเคยเจอ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปรากฏว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ทรงมอบรัฐธรรมนูญฉบับ ถาวรให้ ให้มีอำนาจค้าขานกันได้สามอำนาจในประเทศสยาม เมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีสามอำนาจประกอบด้วย อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจตุลาการอำนาจบริหาร ต่างมีสถานะเท่ากันและคัดค้านซึ่งกันและกัน แต่เวลาเปลี่ยนไปพี่น้องทั้งหลาย จนมาถึงปัจจุบัน แปดสิบ ปี ประเทศไทย เปลี่ยนจากสยามประเทศมาเป็นประเทศไทยมาเป็นไทยแลนด์ทุกวันนี้ คนไทยยังไม่ได้ลิ้มรสประชาธิปไตยเต็มใบเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับพี่น้อง ภาพที่คนไทยทั้งที่แลเห็น ภาพคนไทยที่ต้องจับตาอยู่ตลอดเวลา ก็คือภาพของนักการเมือง ที่ไปกระชากเก้าอี้ประธานสภา ซึ่งถือว่ามีอำนาจสูงสุดในระบบนิติบัญญัติ ไปกระชากเก้าอี้ ไปกระฉุดรั้งประธานสภาออกมาซึ่งเป็นภาพที่ชั่วร้ายและเลวร้ายที่สุดในระบอบประชาธิปไตย แล้วคนที่ทำพี่น้องทั้งหลาย ไม่ใช่ใครอื่นเลย กลับเป็นคนที่บอกว่าเป็นพรรคประชาธิปไตย เป็นพรรคที่ต่อสู้กับเผด็จการ แต่ที่ไหนได้ กลายเป็นพรรคที่ มีพฤติกรรมเลวทรามเถื่อนถอยที่สุดในประเทศไทยต่างหากพี่น้อง มีที่ไหน ตั้งพรรคประชาธิปัตย์มาหกสิบปี หกสิบกว่าปีน้อยกว่า น้อยกว่าประชาธิปไตยตอนเปลี่ยนแปลงยี่สิบปี เรานึกว่าจะเป็นที่พึ่งของประเทศไทยได้ของคนไทยได้ที่ไหนได้ มุ่งแต่แสวงหาอำนาจ ต้องการเป็นรัฐบาลถ่ายเดียว โดยไม่ฟังเสียงประชาชนเลยแม้แต่ครั้งเดียวพี่น้อง ปากอ้างประชาธิปไตย ต้องการประชาธิปไตย แต่พฤติกรรมชั่วช้าเลวทรามโสมมที่สุดในประเทศไทยพี่น้อง นั่นยังไม่พอ คนที่ไปดึง ไปกระฉุดลาก กลายเป็นว่า เป็นคนนามสกุลเวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี และเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เสียเอง พี่น้องครับ ผมไม่คิดครับว่า วันนี้เหตุการณ์วันนั้นจะเกิดขึ้นในสภาได้ ไม่คิดว่าจะมีอีหาลากไปลากเก้าอี้สถานสภาได้ ไม่เคยคิดมาก่อน อ้างมาได้อย่างไร ว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องประชาธิปไตย ปนันประธานรัฐสภาเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติมึงยังไปฉุดมึงยังไปลากได้มึงมีประชาธิปไตยคนพ่อคนแม่มึงตรงไหน เราก็ต้องพูดอย่างนี้ครับพี่น้องหลาย เราไม่มีวิธีการอื่นที่จะพูดดีไปกว่านี้ได้แล้วเพราะพฤติกรรมมันชั่วช้าเร็วทรามเกินกว่าพี่น้องจะพูดดีกับมันได้แล้วใช่หรือไม่ พี่น้อง ที่เคารพทั้งหลายครับ พี่น้องเห็นภาพที่มันสะเทือนใจที่สุด จากวันในสภา กลับมาสู่เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา ภาพที่ประธานรัฐสภา นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ เข้าไปแถลงต่อตุลาการรัฐธรรมนูญ พี่น้องทั้งหลายครับ นี่ประธานฝ่ายนิติบัญญัติ มีอำนาจสูงสุดหนึ่งในสามของประเทศต้องไป คารวะต้องไปอ่อนน้อมต้องไปกราบไหว้ต่อตุลาการรัฐธรรมนูญที่ไม่รับการโปรดเกล้าแล้วมาจากเผด็จการด้วยซ้ำ คิดหรือว่าคนไทยไม่รู้กำพืช เขารู้กันหมด ว่าตุลาการรัฐธรรมนูญ ไม่ได้มาตามคันลอง ที่จะเป็น ผู้ที่ทำความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในประเทศได้เลย เพราะตุลาการรัฐธรรมนูญชุดนี้ หรือศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ เป็นผลพวงที่มาจากอำนาจเผด็จการการรัฐประหารสิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าใช่ไหมพี่น้อง ประชาชนเขารู้ครับ ว่าปฏิวัติเสร็จเรียบร้อยตั้งองค์กรอิสระเหล่านี้ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญ ผู้ตรวจการรัฐสภา กกต. ผู้ตรวจการแผ่นดินทั้งหลายเหล่านี้ มาจาก เผด็จการ การปฏิวัติรัฐประหารทั้งสิ้น แล้วกลุ่มบุคคลบุคคลกลุ่มองค์กรเหล่านี้ที่ตั้งขึ้นมา เมื่อก่อนดูเสมือนว่า จะมาทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วมาช่วยอีกฝ่ายหนึ่ง ผู้คนก็ยังสงสัย กำกำกึ่งกึ่งอยู่ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันทำจริงหรือไม่ แต่เมื่อเห็นพฤติกรรม ของผู้ตรวจการแผ่นดิน ที่มีพฤติกรรมไม่เที่ยงธรรม โดยเฉพาะคนที่ไปชื่อเหมือนกับซอส ไอ้นี่เลวมาก ศรีราชา ผมหมายถึงซอสเนี่ย ไอ้คนที่ใช้ชื่อซอสไปเป็นชื่อตัวเองเนี่ย แทนที่จะดี มีที่ไหนพี่น้อง ให้ตรวจสอบณัฐวุฒิ เรียบร้อยเป็นรัฐมนตรี โดยไม่มีจริยธรรม แต่ไม่ตรวจสอบพฤติกรรมนายกสิทธิ์ ภิรมย์ที่ยึดสนามบินสุวรรณภูมิอาหารดีดนตรีอร่อยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมึงไม่พิจารณาว่าพิจารณาเลยหรือยังไงล่ะวะไอ้ ซอสภูเขา ไอ้ซอส ศรีราชา ไอ้เวรเอ้ย พี่น้องทั้งหลาย ปรากฏเขาทักท้วง ว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ทำไมตรวจการแต่คนของพรรคเพื่อไทยตรวจตรวจเฉพาะคนของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเท่านั้น ทำไมไม่ตรวจการของรัฐบาลอภิสิทธิ์บ้าง บอกว่าไม่เคยรับรายงาน บอกว่าไม่รู้ว่ามีเรื่องนี้มาก่อน ไปตรวจสอบปรากฏว่า ทนายวิชาหรือนายวิชา เคยร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินไว้ว่าสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์นั้น การแต่งตั้งนายกสิทธิ์ภิรมย์ซึ่งปีเป็นผู้ก่อการร้าย เป็นก่อการร้ายสากลด้วยไม่ใช่ก่อการร้ายธรรมดา ขอยึดสนามบินสุวรรณภูมิ ตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วปากหมาที่สุดในประเทศไทย เที่ยวด่าประเทศเพื่อนบ้านเป็นกุ้ยเป็นเป็นกุ้ยเป็นนักเลงสารพัด เวลาไปเขมรมันน่าโดนส้นตีนคุณเซนยัดใส่ปากยิ่งนักพี่น้องอะไร พี่น้องครับ นี่คือพฤติกรรมขององค์กรอิสระ ไม่ต้องมาอธิบายความมากถึงผู้ตรวจถึงตุลาการชุดนี้ ได้ใจกันเหลือเกิน แทนที่ทำตัว เป็นผู้สนับสนุนเรื่องความยุติธรรม มาจากผู้พิพากษา มาจากศาล แล้วมาเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญ มาเป็นศาล รัฐธรรมนูญ แทนที่จะเป็นผู้ที่ ทำหน้าที่ให้ความยุติธรรมเป็นที่พึ่งของประชาชนเป็นที่พึ่งของคนในระบอบประชาธิปไตย แต่ยิ่งยิ่งอยู่นานยิ่งมีพฤติกรรมตัดสินนานเท่าไหร่ยิ่งเห็นธาตุแท้และสันดานเดิมมากเท่านั้นพี่น้องหลาย ทำไมหรือ ทำไมพี่น้องต้องเป็นอย่างนั้น เราไม่คิดว่า เขาจะจงรักภักดี และ สวามิภักดิ์กับพวกอำมาตย์โดยไม่ฟังเสียงประชาชนมากขนาดนี้ ประชาชนเลือกมากี่ครั้งกี่ครั้งยุบพรรคมากี่ครั้งกี่ครั้งประชาชนก็ยังเลือกพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมมาตลอดเวลายิ่งยุบอีกก็จะเลือกอีก ทำไมไม่ฟังเสียงประชาชนบ้าง ยุบพรรคเขา ทั้งที่ตัวเองมาโดยมิชอบ มาโดย คณะปฏิวัติหนึ่ง ตัวเองมาจากสสรมาจากสวสว ซึ่งเวลาพิจารณาตั้งองค์กรอิสระคนอื่นไม่ให้เป็นห้ามเขาหมด ทั้งเอามือห้ามเอาตีนห้ามไม่ให้เขามาแต่มึงเสือกมาเป็นเองทำไม ให้เป็นเอง มาเป็นเองแล้วแทนที่จะทำความยุติธรรม ให้ประชาชนได้เป็นที่พึ่งได้กลับหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ประชาชนยิ่งเห็นพฤติกรรม ของท่านตุลาการทั้งหลาย ยิ่งเห็นสันดานพฤติกรรมเลวทรามมากเท่านั้นในระบอบประชาธิปไตยครับพี่น้อง ทำไมต้องว่ากันแรงขนาดนี้ จะให้ว่าชมเชยกันได้อย่างไร ท่านดูสิ ตัดสินยุบพรรค ไทยรักไทย ยุบพรรคพลังประชาชน ปลดสมัครสุนทรเวช คากระทะ ปลดสมชายวงศ์สวัสดิ์ ยุบพรรค พลังประชาชน พี่น้องทั้งหลาย นี่คือพฤติกรรมที่ประชาชนเขารับไม่ได้ แต่หาแท้แทนที่จะหยุด แทนจะเลิกแทนที่จะสำนึกตัว ว่าสิ่งที่ทำไปแล้วเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายในระบอบประชาธิปไตยแล้วกลับตัวกลับใจเสียมึงกลับไปทำเลยนี่เป็นสันดานชัดๆ พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ และประชาชนเขาจะอดทนกันได้จากขี่น้ำ ใครจะอดทนได้เหยียบย่ำได้ตลอดไป ถ้าไม่สู้วันนี้แล้วจะให้กูสู้เมื่อไหร่ เราเพียงต้องการอำนาจประชาธิปไตยเป็นของประชาชนเท่านั้นทำไมมึงไม่ให้ประชาชน ทำประโยชน์ให้พรรคการเมืองหนึ่ง ทุกวิธีทางโดยไม่คำนึงถึงเสียงประชาชนเลย ว่าประชาชนเขาคิดอย่างไร ต้องการอย่างเดียวจะช่วยพรรคการเมืองหนึ่งแต่พรรคการเมืองที่ประชาชนเลือกมาอย่างท่วมท้นให้มาเป็นรัฐบาลมึงกลับไปสนใจอย่าดีเลยแม้แต่น้อย พี่น้องทั้งหลาย ที่มานั่งกันอยู่ที่นี่ มายืนก็อยู่รอบๆเราไม่ได้มาข่มขู่ใคร เราไม่ได้มา กันโชคใคร แต่เรามาบอก เรามาสะท้อนความรู้สึกของประชาชนให้ได้รับทราบว่า วันนี้ ประชาชนหมดความอดทนแล้วเว้ย วันนี้ ประชาชนหมดความอดทนแล้วเว้ย พี่น้องทั้งหลาย พรรคการเมืองบางพรรค รู้โดยนิสัย และสันดานของตัวเองว่า เลือกตั้งทีไร ก็ไม่เคยชนะใจประชาชน ไม่เคยชนะเลือกตั้ง ไม่มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาล ของตัวเองได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว เลือกตั้งทีไรก็รู้อยู่แล้วว่าแพ้แพ้แพ้แล้วก็แพ้ พรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่ง เลือกตั้งทีไร ก็รู้อยู่แล้วว่าประชาชนจะเลือกให้ เป็นตัวแทนประชาชนรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ชนะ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  เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย ด้วยรู้ว่า ในช่วงสิบปี หลังคริสตศักราชสองพัน หรือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่สิบสี่ หลังปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เป็นต้นมา การเมือง กลายเป็นที่พึ่งของประชาชน การเมืองในระบอบประชาธิปไตยกลายเป็นการเมืองที่กินได้ไปคนจึงเลือกแต่พรรคไทยรักไทยไม่ว่าจะตั้งชื่อพรรคอะไรก็ตามแต่ แล้วถามหน่อยว่า พรรคประชาธิปัตย์ ก็ลงสู่สนามการเมืองเช่นเดียวกัน ไม่ถามตัวเองก่อนเล่าว่าตัวเองทำไมประชาชนจึงไม่เลือกมึงมาเป็นรัฐบาลโดยตรงสักทีหนึ่ง กลับไปดูพฤติกรรมตัวเองสิครับ ว่าตัวเองทำอะไรให้ประชาชนเขาศรัทธาบ้าง นี่ทำแต่เรื่องกวนส้นตีนชาวบ้าน ทำแต่เรื่องกวนส้นตีนคนในระบอบประชาธิปไตย เขาทำงาน เอาผลงานแลกกับความศรัทธาประชาชนไอ้นี่มึงแต่เอาแต่ปนประโยชน์กับประชาชนอย่างเดียวเท่านั้น แล้วใครเขาจะยอมมึงล่ะครับ ใครก็จะยอมมึง เพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกพรรคประชาธิปัตย์ว่า ถ้ามึงอยากเป็นรัฐบาลเนี่ย มึงคิดอะไรดีๆ มาเป็นนโยบาย ให้ประชาชนเขาศรัทธา เวลาเป็นรัฐบาลสร้างผลงานให้ประชาชนเขาศรัทธามึงทำได้ไหมเล่านี่มึงทำไม่ได้นี่หว่าไอ้ควาย มึงทำไม่ได้ มึงทำได้อย่างเดียวเวลาเขาเขาชนะเลือกตั้งมึงหวังปล้นรัฐบาลเท่านั้นเอง เมื่อก่อน เดินไปเลาะลวดทหารไปชวนทหารมาปฏิวัติมาปล้นอำนาจประชาชน เดี๋ยวนี้ทหารเห็นว่าประชาชนรู้เรื่องการเมืองมากขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นประชาชนพร้อมต่อสู้ปกป้องประชาธิปไตยมากขึ้น ทหารก็เข้าใจทหารถอยไปสิบห้าก้าว แต่ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่ยอม ยังใช้ขบวนการ ไปโยงใยไว้กับขบวนการยุติธรรม ไปตั้งองค์กรอิสระไว้และวันนี้กำลังใช้ใช้ อันเดิม จะใช้ตุลาการรัฐธรรมนูญเหมือนเดิม พี่น้องทั้งหลายพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ต่างอะไรกับหมากินขี้มันต้องกินขี้วันยังค่ำ มันกำลังทำอย่างนี้อีกแล้ว พี่น้องทั้งหลายครับ เลือกตั้งกันมากี่หนแล้ว พี่น้องไปรณรงค์กันมากี่เดียว นั่งเก้าอี้กันมากี่ครั้ง นั่งพื้นกันมากี่วัน เสียเงินกันมาเท่าไหร่สู้กันมานานขนาดไหนแล้วเราจะยอมมันอีกหรือไงพี่น้อง มันก็หมดความอดทนใช่ไหมพี่น้อง ไม่ให้เรามาตะโกนบอกเลยได้ไงว่าวันนี้ประชาชนหมดความอดทนแล้วเว้ย วันนี้ประชาชนหมดความอดทนแล้วเว้ย มึงได้ยินไหมไอ้หูตึง นี่กูด่าล้วนๆเนี่ยมึงได้ยินหรือเปล่าเนี่ย ไม่คิดว่าขนาดนี้แกอย่าพูดเสียงดังดิผมรู้แกพูดอะไร พี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ผมจึงต้องมาให้กำลังใจ พี่น้องชมรมแท็กซี่ ซึ่งหากิน อาบเหงื่อตังน้ำขับรถเช้ากลางวันเย็นกลางคืนดึกเดิน อาจารย์ชินวัตร ช่วยชาวบ้าน พี่น้องทั้งหลาย เรามาให้กำลังใจคนที่เรียกร้องประชาธิปไตย เขาไม่เรียกผลประโยชน์อะไรเลย ทำมาหากินเช้ายันค่ำ ลำบากกากรำแต่เขามีจิตวิญญาณรักประชาธิปไตยมากกว่ามากกว่าไอ้คนที่จบอังกฤษสัญชาติอังกฤษอีกพี่น้องครับ มากกว่าอีก เพราะฉะนั้น อยากจะบอกตรงนี้ว่า อยากจะบอกตรงนี้ว่า วันนี้ประชาชน เขาต้องการสิ่งเดียวครับ เขาต้องการสิ่งเดียว ประชาชนต้องการประชาธิปไตยเต็มใบเท่านั้นอย่ามาสกัดกั้นอย่ามาชิงแย่งชิงประชาชนอีกต่อไปเลย ให้อำนาจประชาธิปไตยอยู่กับประชาชนเถิด พี่น้องทั้งหลาย พี่น้องครับ ผมเข้าใจความรู้สึกของพี่น้อง ว่าวันนี้พี่น้องไม่สบายใจ ว่าพรุ่งนี้ใครจะตัดสินอย่างไร พี่น้องครับ ก็มึงตัดสินมาแล้วหลายครั้งยุบมาแล้วหลายครั้งก็ไม่มีปัญหานี่มึงก็ยุบกูก็สู้กับมึง มันจะเป็นมันจะเป็นอะไรพี่น้องทั้งหลาย ถ้าใครตั้งเป้าจะล้มรัฐบาลประชาธิปไตยประชาชนก็พร้อมออกมาสู้ใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องทั้งหลาย นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร วันนี้ ไปตรวจบัมไปตรวจปากอ่าว ที่เจ้าพระยา ไปขุดใจขุดลอกสันดอนเพื่อระบายเอาสันดอนออก แล้วก็เอาให้น้ำมันไหลเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วม เขาไปขุดสันดอนออกยิ่งลักษณ์ไปขุดสันดอนออกแต่ไอ้บางคนสันดานมันยังเหมือนเดิม ยิ่งลักษณ์นายก ไปขุดสันดอนแต่ไอ้สันดานบางคน เคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีประเทศไทย ไปสิงห์บุรี โน่น ไปบลูบางสมศรี แล้วบอกว่าให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ยกเลิกเงินกู้สามแสนห้าหมื่นล้านเพราะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนี่มันพูดพี่น้องนี่ควายพูด เอาแต่ประโยชน์ส่วนตนไม่ดูประโยชน์ส่วนรวมเลยแม้แต่น้อยอะไรก็ได้ที่ทำได้จะทำแม่งทุกอย่าง ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้จำเป็นต้องมาหาพี่น้องที่นี่ มาให้กำลังใจพี่น้องที่นี่ไง เพราะนั่นคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านเลิกทาส ให้คนไทยเลิกจากความเป็นทาสและมีความเป็นไทย แล้วข้างหน้า ของพระองค์ท่านมีหลักหมุดประชาธิปไตยหวังอยู่ตรงนั้นเรามาชุมนุมตรงหลักหมุดและพระบรมพระบรม พระบรมรูปทรงม้า พี่น้องทั้งหลาย วันนี้จึงเป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชน ที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยได้ จะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยได้ เราจึงต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นการ ส่งสัญญาณ ไปถึงใครก็ตามแต่ ที่ต้องการจะล้มล้างระบอบประชาธิปไตยมาจากประชาชน ขอเสียงพี่น้อง ด้วยโห่ร้องดังๆสักครั้งพี่น้องครับ โห่ร้องดังๆ โห่ร้องดังๆพี่น้อง พี่น้อง โปรดพูดพร้อมกันเถิด กูต้องการประชาธิปไตย กูต้องการประชาธิปไตย กูต้องการประชาธิปไตยมึงได้ยินไหม เอาละครับพี่น้องที่เคารพนะครับ ผมทักทายพี่น้อง พอหอมปากหอมคอ พอคุยกันได้ แล้วเราบอกครับผมยืนยันกันครั้งหนึ่งว่าการที่พี่น้องประชาชนมาชุมนุมกันที่นี่ เราต้องการส่งสัญญาณเราต้องการประชาธิปไตย ที่แท้จริงและเต็มใบเราไม่ใช่ข่มขู่ใครไม่ใช่บังคับใครแต่เราต้องการประชาธิปไตยเท่านั้นประชาชนต้องการประชาธิปไตยเท่านั้นมึงได้ยินไหม เอาละครับพี่น้องครับ ขอให้เรามีกำลังใจต่อสู้ร่วมกันตลอดไปเราจะยืนอยู่เคียงข้างซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณครับพี่น้องครับ
ปรบมือดังๆให้กับพายัพปั้นเกตุครับ พี่น้องทั้งหลายครับ มีหลายคนถามผมว่าสสเพื่อไทยกทม มากี่คน ผมบอกว่าไม่ทราบ แต่รู้อยู่แล้วว่ามาหนึ่งคนสสไพโรจน์อิสระเสรีพงศ์ พี่น้องทั้งหลาย เราจะอยู่กันยันเช้ายันพรุ่งนี้ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่า มันลงด้วยผลเป็นลบอยู่ยาว